ขอ
สระแอะสระแอ
ได้แล้ว
สระอสระอ
ดูเนี่ย
สระอึสระอือ
ดูนี่
เอ้ายุงเหรอลูกโอ้มดมด มด
ทำไมนี่
ได้ยัง
ทำไม
ได้ยังได้ยัง ยุง ยุงเยอะ อะไร
ทำไมจ้า ข้างในค่ะ ไปแล้ว หนูน้อยอ่ะ ถ้าเอาหนูน้อยจ้า ถ้าเราหนูนี่เอง
สระออยู่นี่เอง
หายายจะออกขอ
แล้วสระอ
หนูนี่เอง
อยู่นี่เอง
หาหนูไหน
สระอะอยู่นี่ เปิดดูสิ
เ
เปิดดูหน่อยเห็นไหม
ห็น
เห็นสระออ้าวไม่ใช่ฮอลงฮูกตาโตต้นเอาใหม่สิ
เอาใหม่สิ
ใหม่สิ สระอยู่ไหน
เอ้าไม่ใช่
พี่พลอยไม่ให้ทำอะไรลูกไม่ให้อึเหรอ
น้องอยู่ไหน
เอา
แต่หนูน้องนี่อยู่นี่เอง
อ๋ออยู่นี่เอง
หาย
หายอีกแล้วเหรอ
น้องหาย
สระอะไรมั่งนะ
สระม่วง อ่ะอยู่ไหนคะอ่ะ
สระอะอยู่ไหนสระอะ
ถ้าดู ที่ถ้าโดดก็จะอ่ะจะดูสิ
หาดูสิ หาสระแอดูสิ
เอาลูกไก่โหล ตาโหล
อ๋อไหน หาหุ้นตาโตอีกแล้วเหรอ
นี่
อันนี้มันดิบ กินไม่ได้นะเผ็ดด้วย พริกเผ็ดด้วย ไม่เอาไม่เอาพริกเผ็ด กินไม่ได้หนูกินนี่ ลูกชิ้นนี่ โอ้ย ตรงนี้ คนยังเบงอยู่
แล้วค่ะ
ใครจะกินเขา
อ้าว
อ้าว
ทำที่มา
อร่อยเช็ดหน่อยลูกอะเช็ดเอง เช็ดหน่อย เช็ดหน่อย
ไม่
นี่ไงขาน้องเขาทำเปื้อนเลย ทำน้องเพชรเปื้อนเลย น้องเพชรของพี่พลอยเปื้อนเลย น้องพลอยกินเข่าว่าผู้หนึ่งกับผู้หนึ่ง นั่งเทียขี่ความกันพี่น้องเอ้ย มันจะว่ากินเข่าแม่นรวด เปื้อนเลย น้องพลอยทำเปื้อนหมดแล้ว เรือจะได้ไปอาบน้ำ เสร็จแล้วค่ะ ทิ้งตรงนี้ค่ะทิ้งใส่ผ้าขาวทิ้ง กินนี่ไหม หมึกเขียบปะ
ค่ะเออดูนะจ๊ะ
<laughs> สระอึอยู่ไหนสระอึ
เออนี่เองค่ะ
สระอึ สระอือ
สระอุนี่
สระอสระอ กินไหมอ่ะ ไม่กินเหรอไม่ชอบกินเพราะว่ามันหวานเขาไม่ชอบกิน ชอบกินของเปรี้ยวๆ สระอะ สระอา สระอี สระอี
อาอีมาแล้ว
สระอีมาแล้ว
โอ้โห
สระโอสระโอ
สระโอ พี่คิม
สระเอียสระเอีย สระไหนสระอะไรมั้งอันนี้สระอำอันนี้สระอะ สระอัวสระอัวไหนอะลูก
ไม่เลย
สระเอานะ สระเอา สระไอไม้มะลายสระไอไม้ม้วน
ไม่แน่ไม่
นี่สระอำอันนี้สระเอือ
มันที่จะอัว
อันนี้สระอัวสระอัว อัวก็คืออ้วก
นี่คือกระติดุงที่ดุง
อ๋อเหรอตียุงอ๋อใช่ใช่ใช่ <laughs> สระอัวปัวปัวอย่างเงี้ย สระอัวปัวปัวเขาเรียกว่าสระอัวปัวปัวตียุงเลย
ตียุง
แล้วอะไรอีกลูก
อะไรครีม
อ๋อเนี่ยไอศครีมสระเอีย สระเอียก็คือ
ครีมแล้ว
ก็คือเลียไงเลียสระเลียครีมอะเลียไอศครีมแบะแบะสระแบะสระเอียอย่างนี้นะ
ให้จัง
อย่างนี้เลยเหรอลูกเอาไป อ้ำเลย หายเลยอ้ำต่อไปอะไร สระอ สระอก็คือคอนี่ไงสระคอสระอสระคอฮะ สระอสระอ
อยู่ไหน
เอา ตัวอะไรอ่ะหอหีบ
ไปค่ะ
ฟอจุฬา
เอาให้ชื่ออยู่ไหน